สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาดูเกี่ยวข้าวแปลงนี้นะครับ เป็นข้าวเบอร์ 5 24 ไร่ครับ หน้านี้โอ้ข้าวยืด100 วันแล้วก็จะเกี่ยวไม่ได้นะครับ ถ้าเกี่ยวไม่เหลืองก็ไม่ได้ราคา ต้องทิ้งไว้แห้งครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับรถเกี่ยวกำลังลงไปโน่นครับ รถเกี่ยวก็กำลังเดินลงไปครับ มาถึงพอดีรถเกี่ยวเตรียมกลางอุ้มครับ เดี๋ยวดูในนานะครับ ว่าข้าวเหลืองดีหรือเปล่า นี่ครับโอ้ยดูนี่หน่อยเด้งดึงเด้งดึง ดูครับแจ๋วเลย24 ไร่ยาวถึงนู่นเลยนะครับ ข้างล่างนู่นมีอยู่3 อัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเตรียมมารถมาจอดก่อนเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าข้าวจะไหลดีหรือเปล่ารถเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ มาเดินงานแรกเลยนี่ของเจ้าของรถเกี่ยวเองครับนาแปลงนี้ มาลุ้นกันครับโอ้คราวที่แล้วได้ดีนะครับคราวนี้ก็ดูใช้ได้เลย ติดตามกันต่อไปครับผมลงแล้วนะครับ เห็นในเจ้าของเขามาบอกว่าให้เอาข้าวปลูกก่อนนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งซ่อมมาเอี่ยมๆไม่มีข้าวปนนะครับเดี๋ยวเอาข้าวปลูกก่อนสัก2 เกวียนกว่านะครับ ยังไม่ไหลนะครับ เฮ้ขึ้นมาดูบนมุมสูง ดูข้าวนะครับโอ้เหลืองสวยจังไหลใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะเดินยาวๆนะครับจะไหลดีขนาดไหน นี่เพิ่งลงเพิ่งเริ่มนะครับ มองอย่างนี้ก็ข้าวเหลืองสวยใช้ได้ครับ น่าเสียดายราคาไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ต้องให้ได้เยอะๆครับ เดี๋ยวเรารอดูรอบเดินยาวๆว่าจะไหลท่อแตกเปล่า นี่ดูระยะไกลครับจังหวะเดินยาวๆ เริ่มไหลแล้วครับ ยาวเลยนะครับนี่ ยาวเลย เป็นไง ดูไหล ดูอย่างนี้น่าจะสองรอบน่าจะเห็นข้าวนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมตัวกลับรถ หันหน้าทำความสะอาดรถก่อนนะครับเดี๋ยวเอาข้าว รีบข้าวปนอะไรที่อยู่บนรถออกก่อนครับเพราะว่าเจ้าของเขาจะเอาข้าวปลูกครับ พันข้าวจะได้ไม่ต้องปน นะครับเดี๋ยวกลับมาดูอีกครั้งครับผม ครบหนึ่งรอบพอดีครับถึงตรงนี้ เดี๋ยวดูซิจะมองเห็นข้าวหรือเปล่าในอุ้ม เดี๋ยวให้มาใกล้ก่อน มองไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวอยู่ไกลไป เอ้าเห็นแล้วค่ะ นะครับ นี่ หนึ่งรอบนะครับ ข้าว อีกรอบน่าจะโผล่นะครับ นี่ยังไม่ครบสองรอบดีเลยนะครับเดี๋ยวมองดูข้าวเดี๋ยวซูมมาให้ดู นู่นโผล่แล้วนะครับ ดูแล้วมาถึงรถน่าจะ ได้พอดีนะครับยังเหลืออีกเยอะเนี่ย กว่าจะมาถึงรถนะ น่าจะเต็มเปี้ยพอดี บอกแล้วสองรอบน่าจะโผล่ ยังไม่ถึงดีด้วยซ้ำนะครับ ดูไหล ย้อนแสงหน่อยนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัด เมื่อกี้เทไปแล้วนะครับ นี่เกี่ยวอุ้มใหม่ ได้สามรอบแล้วนี่รอบสี่นะครับ ดูที่กลับมาจะเต็มพอดี แดดจังเลย นี่ครับ1 2 3 4พอดีกลับมา น่าจะเต็มนะครับ เขาปลูกครับ เดี๋ยวดู ทีมงานสิ นี่นักล่าหนู standby หัวหน้าทีมเลยเนี่ยตัวเนี้ย ยก พักก่อน มาแล้วครับนี่ข้าวโผล่แล้ว เดี๋ยวมาถึงนี่ก็เทพอดีครับข้าวปลูก เดี๋ยวเอาข้าวปลูกไปลงไว้ที่ลานให้เจ้าของก่อนนะครับ จุดนี้ก็พอดีเดี๋ยวเทเลยนะครับ ดูโหไหลจัง ซูมดูหน่อยโอ้แดงดีนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเทบนรถนะครับว่าข้าวสวยหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นไปบนรถครับ มาแล้วครับ นี่ พอดีน่าจะ2 เกียนกว่า เดี๋ยวดูกันเลยนะครับข้าวสวยหรือเปล่า ซูมดูหน่อย โอ้แดงดีจังเลยนะครับ โอเคครับโอ้สวย มาถึงลานแล้วนะครับเทแล้วเดี๋ยวดูข้าวกัน นี่ครับโอ้แห้งดีจังเลย เทครับปลูกไว้ครับเดี๋ยวกลับไปเอาข้าวไปขาย นี่ก็ที่ลานตากข้าวนะครับ ที่บ้านเลย ดีครับ เดี๋ยวเราออกไปที่นาต่อครับผม ไปครับ มาถึงนาแล้วนะครับ ขนาดแค่ระยะจาก นาไปบ้าน 600-700 เมตรนะครับกลับมานี่ข้าว เต็มอีกแล้วยังไม่หมดเลยนะครับ อันนี้ ดูแล้วโอ้ไร่ ละเกียนไม่น่าขาดครับ แค่ข้าวปลูกที่เอาไปลงไปก็ น่าจะประมาณ4 เกียนบ้านได้นะครับ4 เกียน50ได้ นี่ถ้าเต็มอุ้มนี้ก็ เป็น7 เกียน เหลืออีกกูสบายครับ8 เกียนกว่าน่าจะได้อันนี้8 ไร่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรถมาเทนะครับ เมื่อกี้เอาข้าวไปลงโหสวยดีจังเลยนะ แดงแป๊ดเลย เต็มพอดีแล้วครับ นู่นยังเหลืออีกเยอะโอ้น่าจะได้อีกเกียนกว่า8-9 เกียนโอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ แต่ ข้าวเจ้านี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ ได้ดีทุกคราวอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า24 ไร่ จะได้กี่ตันนะครับ เดี๋ยวก็มาเทแล้วครับผม เต็มเปรี้ย เทครับ กลุ่มแรกนะครับ ที่จะเอาไปขายโรงสี ราคาจะเป็นยังไงนะวันนี้ ดีขึ้นหรือเปล่า ชาวนาเรานะครับ ถ้าเป็นฤดูกาลเมื่อปีที่แล้วนะครับ ฤดูกาลนี้ ราคาเป็นหมื่น ข้าวได้ไร่ละเกวียนเนี่ย เห็นเงิน แต่ปีนี้แย่หน่อยครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนนะครับ สู้กันต่อไป ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆ ครับผม เทครับ เดี๋ยวก็น่าจะเกี่ยวตรงนี้ให้หมด เดี๋ยวผมก็เอารถเข้าข้างใน เดี๋ยวกลับรถรอนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลงเกี่ยวไหนต่อ คอยดูกันครับผม ไปครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวข้ามมานี่ต่อ ดูแล้วอันนี้ 8 ไร่น่าจะร่วม 9 เกวียนได้นะครับ กะด้วยสายตา เดี๋ยวต่อนี้เลย ลุยครับ เดี๋ยวขยับรถเข้าไปกลับรถข้างใน ไปครับผม ลงมาดูอันล่างนะครับ โอ้ แน่นเปี้ย แน่นกว่าข้างบนอีกครับ ดูอันที่เรากำลังเกี่ยวอยู่ มองมาเมื่อกี้นะ ไหลดีเหมือนกัน นี่ครับ อย่างที่ผมว่าไม่มีผิด แป๊บเดียวยังเหลือกันเนี่ย นู่น เต็มแล้ว โอ้ น่าจะได้อีกอุ้ม เดี๋ยวผมขึ้นไปบนรถครับ เดี๋ยวช่วยโกยซะหน่อย ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ มาดูข้างบน โอ้ เหลืออีกเยอะ ข้าวเต็มอุ้มพอดี เดี๋ยวไปถึงรถก็เทเลยนะครับ พอดีเลย ลงตัว สวยดีนะครับ นี่ แห้งดี เทแล้วนะครับ เดี๋ยวกะว่าอุ้มนี้ก็จะเอาไปขายเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเกลี่ยข้าวบนรถก่อนครับผม เดี๋ยวล้น เดี๋ยวล้น โอ้ย เกือบเต็มแล้ว อุ้มนี้ก็น่าจะเต็มพอดีครับ เดี๋ยวเกลี่ยข้าวก่อน เดี๋ยวล้นซะก่อน พอดีเลยครับ ยังเหลืออีกหน่อย เดี๋ยวเก็บตรงนี้จอดกินข้าวแล้วก็เอาข้าวไปขายครับ กลับมาก็น่าจะลงข้างล่างพอดี โอ้ เที่ยวแรกครับ เดี๋ยวไปดูกันที่โรงสีครับ ลุ้นราคาจะได้เท่าไหร่ ไปครับผม ออกเดินทาง ก็ไปขายกลับมานะครับ พอดีรถเกี่ยวก็เต็มครับ จอดคอยดูเกี่ยว ยังไม่ถึงสองรอบเลยครับ เต็มอุ้มก่อน ก็ต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ไปขายมา ได้ราคา 6,900 นะครับ ค่าเนื่องจากข้าวแห้งดีครับผมใช้ได้อยู่ เดี๋ยว มาดูกันต่อเลย ว่านี่เหลืออีกกี่ไร่เนี่ยประมาณ12 13 ไร่ว่าจะได้กี่ตันนะครับ มาลุ้นกันเลย ข้าวอันนี้โอ้โหข้างล่างแห้งแก๊กสวยดีจังเลยครับผม มาดูกันครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถดีกว่า มาถึงตรงนี้ก็ครบหนึ่งรอบพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้าวในอุ้ม ว่ารอบหนึ่งได้เยอะหรือเปล่า นี่ครับ เวียนกว่าครับรอบหนึ่ง ดูแล้วสองรอบน่าจะเต็มนะครับ ว่าอันเดียวกว้างครับผม เดี๋ยวมารอดูกันว่าครบสองรอบแล้วจะเต็มหรือเปล่านะครับ ดูข้าวไหลดูข้าวไหลก่อน สวยกริบ นี่ครับผม มาสองรอบ เต็มพอดีครับอุ้มสอง โอเคครับ ดูแล้ว น่าจะต้องเหลืออีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เอาเที่ยวนี้ไปขายแล้วเหลืออีกเที่ยว ดูแล้วรายละเอียดแน่นอนครับผม ดูข้าว เหลืออยู่นะ ดูจากในนาเลยเหลือตั้งเยอะ เดี๋ยวเติมอีกหน่อยนะครับจะได้เต็ม จะได้เอาไปขายครับเที่ยวสอง นี่มีพื้นที่ใส่อยู่ เดี๋ยวกลับมาเอาอีกเที่ยวครับดูน่าจะอีกเที่ยวหนึ่งน่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวไม่เติมไปเดี๋ยวไม่หมดนะครับ นี่ใส่มาไม่เต็มนะครับเอามาเติม มาเต็มอุ้มเดี๋ยวใส่ไม่หมดครับ เดี๋ยวพอปล่อยเสร็จก็เอาไปขายเลยครับเที่ยวสอง ไปครับลุย ขายเที่ยวสองกลับมานะครับก็พอดีเลย เท นี่เที่ยวสามครับ ถ้ารวมไปแล้วก็ รวมกับข้าวปลูก 4 เกวียนกว่า กับที่ขายไป 16 17 18 19 20 21 เกวียนแล้วนะครับ มีเหลืออีกสองอุ้มน่าจะไม่หมด จะมาดูกันนะครับ ว่าจะเกินนาไปเท่าไหร่ ได้ 21 เกวียนแล้วนะครับผม ราคา 6,800 ขอ 100 ก็ไม่ได้นะครับพ่อค้า มาลุ้นกันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ติดตามกันต่อไป เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเก็บกวาดหน้าแล้วก็เอามาเทนะครับ ดูบนรถ เที่ยวที่ 3 นะครับ รวมเต็มเหมือนกัน นี่ เทลงไปก็น่าเกือบๆ เต็ม น่าจะ 7 เกวียนได้ครับผม เดี๋ยวเอาไปขายครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วก็ได้ไป 29 เกวียนนะครับ ขาดนิดหน่อย ก็โอเคครับผม โอ้ ถือว่าอันนี้ก็เกินนามา 5 เกวียนแล้วนะครับ ก็ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวกลับบ้านครับผม พักผ่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม